สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox กันเอง หลังจากห่างหายจาก Roblox ไปนานนะคะ วันนี้พิมพ์ทราบมาว่า King Piece มีอัปเดตใหม่นั่นเอง ซึ่งอัปเดตใหม่อันนี้คือการไป New World โอ้โห เดี๋ยววันนี้นะคะ พิมพ์จะมาสอนการไป New World นั่นเอง ก็ไม่ได้ยากเลย เราไปอย่างแรกก็คือเราจะไปที่เกาะมาริงฟอร์ดนะคะ ตอนแรกอัปเดตใหม่อะปกติ skill X ของมังกรเนี่ยมันจะเป็นแบบเป็นไฟใช่ไหมเป็น skill บิน ซึ่งพิมพ์งงอยู่นานมาก เอ้าเข้าเกมมา เอ้า เอ่อผลมังกรบินไม่ได้แล้วเหรอ แล้วก็จับไปจับมา อ๋อ W มันบินได้นั่นเอง ก็โอเค งงเป็นไก่ตาแตกอยู่นานมาก เราจะไปเอา quest ในการหาแผนที่จากมาริงฟอร์ดนะคะ quest quest หาไม่ โอ๊ย quest หาไม่ยากเลย มันจะอยู่ข้างหลังตรงนี้ เออ ตอนนี้เลยนะคะ เราก็ทำการรับ quest กด accept ไปเลย ทีนี้เราจะไปที่ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ เกาะมนุษย์เงือก <laughs> เกาะมนุษย์เงือก เราจะมาตีตัวนี้นะคะ สำหรับการตีบอสอะตัวหนึ่งมันจะ drop ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในการ drop แผนที่สำหรับการไป New World โอ้โห ติดมังกรเอ้ย มังกร มังกรหนูติดนะลูก โอ้โห warp มาข้างบนเลยว้าว โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราได้ พอเราได้แผนที่มาแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ เราจะไปที่มาริงฟอร์ดที่ตัวเดิมนะคะ ที่ตัว quest ตัวเดิม โอเค go ถึงแล้ว ชึบ แล้วก็คืนอันนี้ให้เขานะคะ กดส่ง quest แล้วก็ ตอนนี้นะคะ เราจะต้องไปหา Elite Pirate อ๋อ อ๋อ โอเค Elite Pirate นะคะ จะอยู่ที่เกาะแรกเลย เกาะที่เราอยู่กันนะคะ เกาะแรกสำหรับเกาะ เกาะผู้เล่นใหม่เกาะ newbie อะ ที ทีนี้นะคะ Elite Elite Pirate เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ ประมาณตรงนี้เนาะ เราจะดัน ดันเข้าไป โอเค ตรงนี้นะคะ กลางๆเนาะ แล้วก็เข้าไป ทีนี้ก็ให้มันพาเราไปโลกที่โลกสอง อาจจะต้องใช้เวลาในการย้ายแมป โอเค ว้าว คาตาคุริ ก็ดูจากรอบๆแล้วนะคะ น่าจะเป็น เกาะวาโนะคุนินะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับใครที่อยากจะได้โค้ดนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะ list ไว้ตรงหน้าจอนี่เลย แล้วก็ไปกรอกกันเลยนะ โค้ดอันนี้นะคะใช้ได้จนถึง เอ่อ อัปเดตถัดไปเลยเนาะ แล้วก็มาเล่นด้วยกันนะ บ๊ายบาย ไปเล่นนะ จุ๊บจุ๊บ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้พิมพ์ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย กดได้หน่อยนะ พิมพ์จะได้มีกำลังใจในการทำงานเนาะ